สวัสดีครับ Mamo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox นะครับ ในเกมที่ชื่อว่าอะไรจ๊ะพี่ Mapsy พี่โมเซ่
Find the Stickman ใช่ไหม
Find the Stickman โอเค
ใช่
ไหนพี่ Mapsy พี่โมเซ่บอกว่าวันนี้จะหา Stickman ให้ใช่ไหม
นี่ไงตัวนี้ ใช่ตัวนี้
ใช่ค่ะอันนี้คือตัวแรก
ไหนดูซิ
เก็บเลย
เลย
อันนี้ตัวแรกเหรอคะ โอเค
ใช่ค่ะ
ใช่
เข้าไปใกล้นี่เป็น easy ง่าย
เอ้ย easy นี่ไง
ใช่ง่ายมากมาตรงนี้
มากๆนี่ตัวที่สอง
มาตรงนี้
easy อ้าวนี่ไง
คือตัวนี้
normal stickman มาแล้ว โอเค
ใช่
ได้1แล้วนะครับ จาก 83 เดี๋ยวเรามาดูกันซิ
นี่
มาตรงนี้
อันนี้ cool to shade
ข้างใน
มาตรงนี้แล้วก็เก็บอันนี้
เห็นไหม
ไหนคะ
กระโดดเก็บเนี่ยกระโดดตรงหลุม
อ๋อ ได้แล้ว ได้อีกอันนึง
เอาปลาตรงนี้
ข้างใน
ตรงนี้ด้วย
เอ้า มันมีอันนี้ให้เก็บนี่
Wooden Stickman
ใช่
นี่เดินมาตรงนี้
ใช่
เจอแล้ว Wooden Stickman จริงๆด้วย
แล้วก็มากดอันนี้ กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ มาชนตรงนี้
กดปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้ด้วย
ไหนตรงไหนคะ
เดินเข้าไปชนได้แล้ว
ชนเลย
อ๋อ โอเ
ได้
ถ้าสีเหลืองแสดงว่าได้เลย
ค
โอเค
เอากระดูกน้องหมาด้วยนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมมีไหม
ใช่กระดูกน้องมาหนูเก็บแล้ว
มันคือได้อะไรอะคะ ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้
กระดูกน้องหมาตรงใกล้ๆกล่องตรงเนี้ยลองหาดู
ไหนเอ่ย
นี่
นี่ใกล้ๆกล่องตรงนี้เลย
ป๊า
อ๋อ กระดูกน้องหมา
ทีละอย่างทีละอย่างเซ่เอาทีละอย่าง
โอเค ได้กระดูกน้องหมาแล้วแล้ว
นะ
ป๊าตามหนูมาเราตามหนูมาตรงนี้
ยังไงเอ่ย
ตามโมเซ่ไปก่อน
ตรงมา ตรงนี้ แล้วเราก็มาตรงนี้ เนี่ย มาเก็บ
นี่
เก็บกระดูกน้องหมาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้เลย easy
เราเอาไปทำให้ได้ตราของน้องหมาได้
อ๋อ
ใช่
แต่
นี่ได้แล้ว
easy
ว่าถือไม่ได้ Stickman นะแต่ว่าเรา
แล้วตัวนี้ตรงนี้
โอเค
กระโดดลงไปเก็บได้เลย
สามารถทำได้
ไหนตรงไหนอีก
นี่
เนี่ย
ครับ
ตัวนี้
ใช่ มันจะมี
อ๋อตัวนี้นะ
ระดับ
Flaming Stickman
ยากนิดนึงไม่ได้ยากมาก
โอเค Flaming Stickman
แล้วก็เก็บตรงห้องตรงนี้
แล้วทำไมเนี่ยตัวโคบาเนี่ยถึงตามเราจังเลยเนี่ย
ก็เราให้ไง ก็เรา
ไหนเมียนไหนอีกคะ
มีปุ่มตรงนี้อีกอะเนี่ยปุ่มตรงเนี้ย
ใช่
นี่กดได้ละต้องพยายามปีน
แล้วก็มาเอานี้ด้วย อย่าลืมเอานี้ด้วยนะ
ได้แล้ว
นี่ตรงนี้ เนี่ย กดคลิกซ้าย คลิกซ้ายอยู่ตรงนี้
อันนี้เหรอ แล้วได้อะไรอ่ะ
ใช่กดคลิกซ้าย น่ะได้บุ๊กแล้วน่ะ เราต้องไปหาห้องนั้น ห้องนั้นแต่ไว้ทีหลัง
แล้วข้างบนนี้มันมีปุ่มอะไรอ่ะพี่ Mapsy
มันเป็นปุ่มเพื่อที่จะเปิดตรงนี้นี่ เห็นไหมเพื่อที่จะได้
ใช่
cool Stickman เพื่อที่จะได้ cool Stickman ให้หาเนี่ย
ใช่
yellow button 5 อัน
เนี่ย
นี่
เรา
เราได้2 อันแล้วไง
ใช่ yellow button
เราต้องหาให้ได้ 5 อัน
อ๋อ
นี่ป๊าป๊า
ต้องหาให้ได้ 5อันใช่ไหมคะ โอเค
ป๊าป๊า
มี 2ใช่ไหม
ว่าอยาก
ต้องหาอีก3
ป๊าหนูแนะนำว่าให้ป๊ามาตรงนี้ก่อน
ไหนครับ
ตรงนี้ต้องกระโดด obby นี้ขึ้นไปให้ได้
อ๋อ กระโดดออบบี้
ป๊าก็กด
ออบบี้อีกอะ
Q คือมันจะทำให้วิ่ง
เดี๋ยวตรงนี้ นี่เดี๋ยวตรงนี้ได้
โดดป๊าโดด ให้ดี โดดเริ่มตั้งแต่ตรงนี้
นี่
ตรงนี้จะยิ่งเปรียบ
เราปีนขึ้นได้
แล้วก็กระโดด ก็ปีนขึ้นได้ แล้วก็กระโดด
ปีนยาก เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วมองจริงดีไหม มองจริงก็ได้นะ
มุมมองจริงง่ายกว่าอีกอะ
แล้วกระโดดขึ้นไป กด Q Q ก่อนโอเคแล้วก็เดินมาตรงนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เดินมาเดินมาแล้วก็มันจะมีช่าง
กระโดดมาเลย
จะมีคนซ่อมอันนี้อยู่
นี่ not no smart stick man
อืม not no not so smart โอ
แหละ
อือฮึ not so smart
เค
นี่แล้วตามออกมาแล้วต้องขึ้นบนบ้านตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็เราก็ปีน
ไหนตรงไหนไปทางไหนอีกเอ่ย
ไม่เราไปเอาตัวปลาตรงนี้ก่อนตัวมันกำลังตกปลาอยู่
อ๋อตกปลาใช่ไหม
ไป
แล้วข้างในมี
เก็บเลย
pirate ด้วยนี่
ใช่แต่เราเข้าไม่ได้เขาบอกว่าให้หาทางเข้าทางอื่นแทน
ใช่ ใช่ แล้วป้าก่อนที่จะพุ่งไปทะเลทรายป้ากดป้า
นี่คืออะไรอะ desert
อย่าเพิ่งไปทะเลทรายเราไปทีละอย่างเราเอาที่จุดเกิดของเราก่อนตรงนี้
เก็บเลย โอเคได้ นี่ตรงนี้เดินตามมามันจะมีตัวตากแดดตรงนี้
นี่มีตัวตักแดด นี่ตัวตักแดด
ใช่แล้วก็
ไอ้โคบามันตามตลอดเลยเนี่ย
ตาม เราเอาไว้ขายอย่างอื่นได้ตามเฉยๆมันไม่มีอะไร
นี่ มาเอากิ่งไม้ตรงนี้ เนี่ยกิ่งไม้
ไหนเอ่ย อ๋อ โอเค
ติ๊ก
แล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้เอายัง
เอาแล้วครับตรงนี้ได้แล้ว
เอาแล้วใช่ไหม
แล้วก็ปีนขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง
ปีนขึ้นหลังคาบ้านอันใหญ่ๆตรงเนี้ย
ใช่
หลังคาบ้าน
มันจะมีทาง
มันจะมีบันไดแล้วก็จะมีลิงน้อย
obby อีกแล้ว
ไม่ใช่มันเป็นบันไดให้เลยตรงเนี้ยปีนขึ้นได้เลย
อ๋อ โอเค
ปีนเลย ปีนธรรมดา
ตึ๊ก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 โอเค
นี่แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่า
เฮ้ยลิงน้อยลิงเจี๊ยบ
how เขาบอกว่ายังไงเราก็กระโดดเกาะตรงนี้เลย
ใช่ บอก
Monkey Stickman
ได้แล้ว โอเค Monkey Stickman
easy เขาบอก
สิ
ตรงนี้เอาไหมตรงปล่องไฟตรงนี้เราต้องให้เข้าปล่องไฟให้ได้แล้วมันจะเด้งขึ้นข้างบน
อุ้ย สูงมากเลย
ใช่เขาปล่องไฟให้ได้
เราต้องขึ้นก้อนเมฆอุ้ย
อุ้ยกระเด็นไปนู่นน่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
หลุดแมปอะ
หลุด map เลยอะ
ตายเลยอะ
ปักขนาดนัก
เฮือก <laughs> กระเด้งหลุด map เลยอะ
เราต้องทำแบบนี้
เออ
เราถึงจะได้เรา stickman ต้องกระโดดขึ้นมาบนก้อนเมฆ
กระโดดมาตรงบันไดเดิม ตรงบันไดเดิม
เป็นบันไดที่เดิมเลย
อ้าว ไป
กำลังไปกำลังไป
ใช่ เรากระโดดเล่นดึงดึงดึงอยู่
โหกระเด็นไปไกลมากเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่มันกระโดดแค่นี้แต่เมื่อกี้ป้าพากระเด็น
ถ้าไม่มั่นใจว่าจะกระโดดได้ไหม
แล้วก็รอจังหวะ
โอเค
ก็แค่ยืนอยู่ที่เฉยๆ
ได้แล้วนี่ไง ก้อนเมฆ
แล้วเราก็ต้อง
อึ๊บ ได้แล้ว
มาตรงนี้อีกทีนึงเนี่ยแล้วก็กระโดดไปที่เดิมปล่องไฟที่เดิมแล้วก็จะมีทาง
เราไปที่ปล่องไฟที่เดิม
น่ะมีก้อนเมฆสีดำเราต้องไปแล้วเราก็ต้องไป
เราต้องกระโดดบนก้อนเมฆสีดำให้ได้
ใช่ แล้วก็จะฟ้าผ่าตุ้ม
นี่ กดได้แล้วมันก็จะฟ้าผ่าลงมา
ใช่ต้องเกาะให้ได้ยากหน่อย เดี๋ยวค่อยกด W
นี่ไง
ฟ้าผ่าลงมาแล้วยังไงเอ่ย
ฟ้าผ่าลงมาข้างล่างลงมาที่ลมข้างล่าง
ใช่ แล้วก็เดินลงมานี่
แล้วก็จะได้เป็น
ใช่เดินตรงมา
Stormy Stickman
อ๋อ Stormy Stickman โอเค medium ระดับ medium
ต่อมาเรามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราจะเจอกับปุ่มสีเหลืองตรงนี้
ใช่
นี่ตรงนี้ ชนเลย
นี่
มันกดได้ละ
แล้วเราก็ตามมาตรงนี้
อ๋อโอเค
ป๊าตามมาตรงนี้ตรงนี้ต้องกระโดดนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงนี้
แล้วตรงนี้แล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อกระโดดกระโดดกระโดดเก็บตรงนั้นได้ลืมกระโดดกระโดด
เอาเก็บได้เก็บได้ลืม นั่นแหละ
นี่
โอเค difficult chart
easy
ตามมาตรงนี้แล้วเราก็กระโดดมาตรงนี้
กระโดดกระโดด obby นิดหน่อย
นี่ไง
แล้วก็กระโดดตรงนี้ตรงนี้ ก็ตรงนี้ ตรงนี้กระโดดง่ายแล้วก็ค่อยกระโดดตรงนี้ แล้วก็กระโดดตรงนี้ นี่ แล้วก็เว้นออกมาตรงนี้นะ เว้นตรงที่หนูแถวๆตรงที่หนูยืน แล้วก็กระโดดขึ้นมา และอันนี้คือตัวแรกนะ ปีนขึ้นมาตรงต้นไม้ตรงนี้
ต้องกระโดด ปีนตรงนี้ ด้านหลังต้องกด space ทีหนึ่งก่อน
ต้นไม้มันจะปีนได้ กดสเปซปีนขึ้นทีนึงก่อน มันจะได้
ได้มันจะง่าย
นี่
นั่นแหละ แล้วก็เอา
ได้แล้ว
โอเค
แล้วก็ ทุกคนอย่าป๊าป๊าห้าม
ตัวที่สอง
camouflage
ลงไปหมดนะ ลงมาแค่นี้
ลงมาแค่ชั้นเดียวนี่
ลงมาแค่ชั้นเดียว จะลงสองชั้น
ลงมาแค่ชั้นเดียวเหรอ
นะฮะ ไม่ต้องสองชั้นไม่งั้นมันตกไปข้างล่างนี่แล้วก็กระโดดเข้าตรงนี้
กด W แค่ชั้นเดียวนั่นแหละแล้วเราก็กระโดดเข้าไป เนี่ย
เข้าไป
นี่
Water Stickman
อ๋อ โอเค Water Stickman อยู่นี่เนาะ
แหละแล้วก็มีไฟ
ใช่
Stickman มีลาวา Stickman
แล้วไปไหนอีก พี่แม็ปซี่
ลาวา Stickman ต้องอยู่สักที่หนึ่งลงมาด้านล่าง
พี่โมเซ่
ลาวา stickman ตรงที่ใกล้ๆ
เลย
obby อ่ะ ตรงเนี้ย obby สีเหลืองๆเนี่ย แล้วก็เดินมาตรงนี้
ใช่
ใช้มุมมองจริง กระโดดอันนี้
เอาตัวแบบนี้ก็ได้นะ
เอาตัวนี้ก็ได้นะเนี่ย ลงเอียงๆอ่ะ เอียงให้เข้ากับช่องมันอ่ะ
ลาวา Stickman ยาก
อือหือ โอเคเข้ามาละ
นี่ได้ละ แล้วก็ขั้นแรกนะ ให้เดินมาตรงนี้ เดินได้เดินได้ไม่ต้องกลัว
ใช่
โอ๊ย
ตายตลอดเลยอ่ะ
โอ๊ยตายตลอดเลย
โอเคเดินมา หนูไม่กลัวตกเลยเนี่ย
น้องพยายามกด space รัวๆนะ กด space ค้างเลยก็ได้
นี่เดินมาอย่างนี้เดินได้เลยแต่ต้องเดินตามขั้นมานะที่มันยืดออกมาให้
ไปได้
แล้วก็ค่อยกระโดดขั้นสุดท้าย หรือจะไม่กระโดดเลยก็ได้
<laughs> ตายสอง
โอ้
ขั้นสุดท้ายก็กระโดดเราสามารถกด
ตายอีกละ
space แบบนี้รัวๆแล้วก็สามารถข้ามไปตาย
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
นี่หนูสอนนี่ขั้นแรกเรากระโดดแบบนี้ เออนั่นแหละ
ได้
เฮ้ได้
เก่งมา
แล้ว
แล้ว
ก แล้วก็ไปตาย
โอเค
แหละตาย
อุ้ย
นั่นแหละดีมาก
เอเลย
แป๊บหนึ่ง
โอเค โอเค
มีตัวไหนที่
มีตัวไหนอีก เดี๋ยวดูซิได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
โอเค ได้ 15ตัวแล้ว
ตัวนี้ต่อมาคือตัวนี้
ไหนต่อมาคือตัวไหนคะ
นี่ มันมีพงหญ้า นี่เห็นไหมเดินเข้ามา ก็จะได้ใช่ไหม
ผิดอันหรือเปล่า
พงหญ้า ใช่หรือ
เดี๋ยวนะ
ไม่มีอะไรเลยนะ
จำได้มันอยู่ในพงหญ้านะ
ใช่มันผิดอัน
ปิดอันเหรอ มันมีมากกว่านี้เหรอ
อันอื่นเปล่า
ใช่มี
หรืออันนั้นอะ
น่าจะอันอื่นเปล่า
อันนี้
ข้างหน้านี้เปล่าทางขวานี้เปล่า
มันสุ่มเกิดหรือเปล่า ใช่ โอเค โอเค อันนี้
โอเค Hiding Stickman เจอแล้ว
ฮาร์ดเลย
hard มันซ่อนเอาไว้
นี่ แล้วก็มาตรงนี้ ลงมาข้างล่าง บ่อน้ำ บ่อน้ำลงได้
ใช่แล้วมันก็จะมีตัวสงสัยอยู่ตัวหนึ่งจำได้
นี่ นี่เดินมาตามหนูกับน้องเลย
โอเค
ตามมาก่อน
ทางไหนเอ่ย
อันนี้คือทาง เอ้ย นี่ไง มีปุ่มกระโดดเลย
เอ้า
มันจะมีปุ่ม
ใช่
โอเค แล้วก็เดินมาอย่างนี้
หม่งปุ้งเลยใช่ไหม
ใช่โมง ถ้าเป็นทางตันก็ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นเขาวงกตนิดหน่อย อันนี้คือทางตัน
โอ้ไม่รู้
อ๋อ ทางตันเหรอ โอเค
จำทางไม่ได้แต่มันจะมีตัวหนึ่ง
จำได้มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะ นี่คือตรงที่เราตกมาเฉยใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นเราต้อง ไปทางนี้ปะ อ้าวนี่คือปุ่ม
อันนี้ก็ตัน
ตรงนี้ไหมตรงนี้ ตรงนี้ ก็ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
อ๋อข้างหน้า
อ๋อโอเค
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เดินมาปึ๊บปึ๊บ
ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้เหรอ
ซับซ้อนหน่อยมันต้องเดินแบบวุบเว็บวุบเว็บไปโอเคเอามาตรงนี้ก่อน
อ๋อใช่ตรงนี้
ตรงนี้มาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ถ้างั้นตรงนี้
ด้านนี้เหรอ
นี่ไง
อ๋อ หมายเลข 6
นี่กระโดด แป๊บนึงกระโดดมา
กระโดดมาตรงนี้ก่อนนี่
ใช่ไม่ตายแล้วก็กระโดดมา
นี่นี่
โหลึกลับซับซ้อนมากเลยอะตรงเนี้ย
แล้วมันจะมี
นี่แล้วก็จะได้นี้
นี่
น่าจะ hard นะเนี่ย
Comfort Stickman
มีเดียม
Confuse Confuse Stickman
อ่ะฮะมา แล้วก็ออกมาทางเดิมเลย
แล้วจะออกไปไงเนี่ย <laughs> งงกับทางออก
ตรงนี้เนี่ยเลข6มันมีเลข6ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง
เลข6 เทฟซี่เลข6น่าสนใจนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างอ่ะ น่าจะได้ตัวที่โหดหรือเปล่า
อือฮึ เรากดอันนี้
หาทางออกกันเถอะ
อะไรเนี่ย fast travel
ไม่มันต้อง unlock ก่อนต้อง unlock ก่อน
กดคำว่า fast travel ใช่ไหม
มันต้อง unlock ไม่ใช่มันต้อง unlock ก่อนต้องไปที่ map นั้นก่อน
ไม่อะป้าล็อกแล้ว spawn คือเราเกิดเลยเราสามารถกดได้
ไม่คือมันต้องไป unlock ก่อน
เฮ้ยเรากด reset ดีกว่าไหมกด reset เลย
ทางตัน
reset
นี่เจ๊อาป้าลองกด
ใครไม่
spawn level เลยนะ
ไหน
fast travel
Fast Travel
ใช่เนี่ยต้อง unlock
spawn
บอกแล้วต้อง unlock เนี่ย
island
นี่ไง
แล้วก็จะ spawn มาให้เลย
ต้อง unlock นี่
อ๋อ โอเค
แล้วเดี๋ยวเราไป unlock ด่านให้ป๊าป๊า
โอ้ได้ 17 แล้ว
นี่เราเอาอันนี้มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีไหมเนี่ย
เราเอาอันนี้
May you can find อ๋อ เครื่องมือ ที่จะ
อ่ะ
ทำให้บอร์ดมันพัง
แฉลง
เข้าไป
ได้
มาเข้ามาเลย
แล้วก็มาตรงนี้
เดินเข้ามาได้เลย แล้วก็ตามมาคุยกับเจ้า
เอารหัส
Stickman ตัวนี้ก่อน
ไม่เราต้องทำรหัสก่อนรหัส
รหัสอะไรเอ่ย
เราต้องไปดูให้เจ๊ไปดูหนูดู
ได้เดี๋ยวหนูไปดูรหัสให้
รหัสอยู่ไหนอะพี่แม็ปซี่
ไม่ทุกคนป๊าป๊ามาอยู่ตรงนี้ก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวให้ป๊าพิมพ์หนูจะบอกว่ารหัสอะไร
ได้ครับ
อันแรกคือสีอะไรเซ่ สีแดงได้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวแป๊บ
แดง ต้องหา
มันต้องเดิน
7หรือเปล่าหรือ4
ก็คือสี่
4
4นะ โอเค
สี่แล้วสีมินมินก็คือ 3
4กด 4 4มิ้น 3
3
3
กด3แล้วก็สีแบบม่วงๆเข้มๆหน่อยก็คือ เดี๋ยวนะ7
สีฟ้า7
7
ชมพูเป็น
สีอะไรเอ่ย
2หรือเปล่า แป๊บนึงนะ มันเห็นยากหน่อย2ใช่
โอเค 2 4 3 7 2
2สีเขียว สีเขียวเดี๋ยวดูให้
4 3 7 2
สีเขียว1
1
เอ้ยเดี๋ยวนะ7ปะเออ7 7 7 7
<laughs>
7 7
ต้อง
4
4 3 7 2
3 7 2 1
เอ้ย 7 7 7อีกตัวหนึ่ง
7 ไม่ใช่ 7
อ๋อ 4 3 7 2 7
4 3 7 2 7
4 3 4 3 7
4 3 7 2 7 นั่นแหละ
2 7 อึ๊บ
เข้าได้แล้ว
โอเค
ระวังนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันมีนั้น
อย่าเพิ่งเดินไปเพราะมันมีรูตก เพราะมันจะมีรูตก
ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ต้องรอเหรอ
อะไรนะ รหัส
4
7
รหัสอีกเหรอ
3 2 7 3 ใช่ไหม4
อะไรนะ
3 2 7 3
4 3
43273
4 7
4 3 2 7
แล้วก็ 2 7นี่ เดี๋ยวนี่มันจะมีรูระวังต้องกระโดด นี่เราก็จะได้ตัวนี้เอเลี่ยน
มีรูตรงไหนอะพี่ Mapsy
มีรูตรงนี้อย่า
4 3
ต้องกระโดด
2
ตรงนี้เหรอ
กระโดดครั้งเดียว
กระโดดเหรอครับ
ใช่ครั้งเดียวเนี่ยง่ายแล้วก็เก็บเลย
ปึ๊บ Alien Stickman โอเค
ยากมาก โอ้
ตรงไปนี่คือเอเลยใช่ไหม
ใช่ ตายเลย
ใช่เอเลย
มาหาตัวนี้ นี่
แล้วไปไหนต่อครับได้เอเลี่ยนแล้วแล้วไป
นี่เดี๋ยวก่อน
นี่
ไหนต่อ
ดูตรงแถวนี้มันจะมี pickaxe
ตามมาตรงนี้
มาเลยพี่โมเซ่
นี่ ตรงนี้ เราต้องมาคุยกับมันก่อน นี่ I lost
ไม่ต้องคุยก็ได้
6 of my pickaxe
ใช่ pickaxe เขา
แถวๆนี้จะมีอยู่ในถ้ำแหละ
ใช่อยู่ในถ้ำ
ใช่ตามหนูมาอยู่แถวนี้อยู่ตรงหลายๆนี้
มา
ต้องหา pickaxe
เดินตรงด้านหลัง
นี่ pickaxe อยู่ตรงนี้ นี่อันแรก
ใช่หนูเก็บไปแล้ว
pickaxe อยู่นี่ นี่อยู่หลังกำแพงตรงนี้
ตรงนี้อยู่ด้านหลังกดคลิกซ้ายเลย
อ๋อ โอเค
กดคลิกซ้ายใส่มัน
เก็บ
มองมาแล้วก็กดคลิกซ้ายได้เลย
แล้ว
ได้เลย
นั่นแหละ
อันต่อไปตามหนูมา
มี 6อันเลยเนาะโ
อยู่ตรงนี้
ใช่ในนี้
หกว่าจะครบ
ตามมาอยู่ตรงนี้
นี่
ตรงนี้ตรงนี้
เยอะมากเลย
นี่
เอาตรง
อ่ะ
นี่นี่
นี้ก่อนตรงนี้ด้วย
อ๋อ เอาตรงนี้ก่อน ปีนขึ้นมาตรงนี้ นี่
ยัง
เฮ้อ
แล้วก็
ปีนได้
กดเก็บเลยอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเลยเหรอ
ใช่เดินมาเลย
โอ้โห
ใช่
ซับซ้อนมาก
บอกแล้ว
โอเคเก็บแล้ว ได้2 อัน
แล้วก็ลงมาข้างล่าง
โอเคได้สอง ก็ลงมาด้านล่างแล้วก็จะเห็นรูใช่
เราก็จะเห็นรูตรงนี้ทำเหมือนเดิมเลย เหมือนกับลาวา
อ๋อเข้าไปอีกแล้ว
นี่ แล้วก็เก็บ
ไหน
นี่แล้วก็เก็บ
มันมี pickaxe อยู่ข้างใน
พี่โมเซ่อย่าบังดิ ไหน โอเค ได้แล้ว ไป
แล้วก็มันก็จะมีอยู่ตรงที่เพชรนี่ไงสีเขียวตรงนี้มาตามมา
อุ้ยมีลาวาตรงนี้ด้วย เพิ่งเห็น
เรามาหา stone นี่ stone stickman อยู่ตรงนี้ นี่
นี่ ใช่ stone stickman เอามาเอา pickaxe ก่อน
ได้ได้
pickaxe ตรงนี้
นี่อันหนึ่งโอเค
ใช่แล้วก็ stone stickman เดี๋ยวก่อน
stone stickman อยู่ตรงนี้
ตรงไหนคะพี่ Mapsy
ได้หรือยัง ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่ อยู่หลังหินตรงนี้เลย
อ๋อโอเค Stone Stickman เจอแล้ว medium ความยาก medium ระดับกลางปานกลางอุ้ยเกือบตก
นี่แล้วเราอยู่หลังหินตรงนี้
ไม่ตกได้ไม่เป็นไร
หลังหินตรงนี้
มันมีลาวาไม่ใช่หรอ
หลังหินตรงนี้
ไม่เป็นไรแต่มันไม่เจ็บนะมันไม่เลือดลดไม่ตาย
โอเคค่ะพี่ Mapsy เหลืออันหนึ่งเป้ายังไม่ครบ
เหลือแค่อันนึง
อันนี้หนังสืออะไรเนี่ย
อันนึง อันนึงอยู่ไหน
อันนึงอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวหนูให้ดู
อันนี้อะไรอะเลข7 เนี่ยเลข7
นี่ เดี๋ยวหนูให้ดู
อ๋อที่บอกเลขอันนั้นแน่เลย
ตรงนี้ เห็นไหม อะไรเนี่ย I'm going to go explore deep pit stickman เดี๋ยวนะ deep pit stickman
อ๋อ to explore this deep pit stickman ก็ลงไปสำรวจความลึกไง
deep pit stickman
ไม่ได้ลึกมาก
stickman ความลึกเหรอ
ใช่ใช่ stickman ความลึก
เราถึงจะได้นี้เหรอ
ใช่ แต่ว่ามันทางตันอะ มันตันเนี่ย
ใช่มันต้องเอาอะไรตรงนั้นไม่รู้
ใช่ไงต้องหา Deep Pit Stickman ก่อน ถ้าอย่างนี้เรายังไม่ได้มันอยู่ดี
ใช่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ตอนนี้อยู่ดี โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยทำใหม่
แล้วครบ6 อันแล้วยังเมื่อกี้เอ้ามีเพื่อนมา
ยังเลยอีกแค่ขาดอีกแค่อัน
เอ้า <laughs> ข้างล่างมันเป็นลาวาไหมเหรอพี่โมเซ่เอา
ลงได้ลงได้ ลงได้เนี่ย
ตกไม่ตาย ตกไม่ตาย
ลงได้เหรอโอเค
ไม่ตายตกก็ตกไปเลย
ตกใจ ครบแล้วยังพี่ Mapsy
ยัง
มันขาดอีกแค่หนึ่ง คือมันอยู่ในนี้แหละ มันอยู่ในที่มันต้องการแบบสำรวจ Deep Pit Stickman แหละ แต่หนูไม่รู้ว่าหา Deep Pit Stickman ยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หา
อ๋อ
เหมือนไม่เจออะ
นี่พี่ซิกแมนตัวป้ายตัวนั้นหรือเปล่าป้ายที่มันบอกว่าหายไปอะไรอย่างนั้นน่ะนี่
มัมมี่ อันนี้มัน missing นะ
ตัวนี้ missing ไม่ใช่ missing ตัวนั้นแหละ
มางั้นเรากด fast travel กดคำว่า fast travel ก่อน
ใบไม่ได้ unlock เลยสักอัน
ไม่กด spawn island fast travel กดคำข้างล่าง แล้วก็กด spawn island
สปอร์ไอซ์แลนด์โอเคว่าไงต่อครับ
unlock ใช่ไหมใช่
นี่ออกมาแล้ว
ตรงแถวๆนี้
จะมี
นี่มันจะมีป้าย missing เห็นไหม แล้วก็คลิกไปที่ป้าย
คลิกไป
คลิกไปที่ป้ายก่อน แล้วก็อุ้ย
คลิกแล้วอุ้ยพี่เมมซี่หาย
เดี๋ยวก่อนแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ
<laughs> พี่เมมซี่หาย
แป๊บแป๊บ
หายกัน
นี่นี่นี่ตรงนี้เราจะเจอปุ่ม
ตกตุ๊บเลย
ตรงนี้ ตรงนี้
ไหนคะ
นี่ นี่
อ๋อตรงนี้นะ
ระวังตก
นี่แค่เดินไปใกล้มันก็จะได้
เดินเข้าไปใกล้เหรอ
นี่ไงเราก็สามารถกระโดดมาได้แล้ว
สามารถกระโดดได้เลย
มาเอานี้เลย อึ๊บอึ๊บต้องหาบัตร
ออบบี้อีกแล้ว
เราครบห้า
แล้วก็กระโดดให้ตรงจังหวะ พยายามกระโดดกระโดด กระโดดให้ตรง
กด Q วิ่งก่อนตอนแรก แล้วถึงขั้นสุดท้ายเนี่ย
ใช่
ขั้นที่หนูยืนตรงเนี้ย
ใช่ต้องกด Q
ค่อยกด Q อีกทีนึงเพื่อให้มันเดินช้า
ใช่ กด Q
ถึงขั้นสุดท้ายกด Q แล้วก็กระโดดแบบนี้เลยมันจะได้ไหมได้
ได้ กระโดดก็ได้
ได้แล้วคูซิกแมนโอเค
นี่
แล้วก็
กว่าจะได้
เราหมดเกาะนี้เท่าที่เรารู้แล้วใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะใช่
อืม
มันยังมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเนี่ย
ตอนนี้ได้มากี่ตัวแล้วเอ่ย 20ปะได้มา20แล้ว
เย่
อยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
ใช่ แต่ว่ามันกระโดดยากกันตรงนั้นนะ กระโดดยากมากเลย
ใช่แล้วก็ตรงนี้ไปเอายังอ๋อเอาแล้ว
อ๋อเอาแล้วเอาแล้ว นี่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 เรามาที่ desert เลยทะเลทราย
ใช่มา
นี่ ตรงนี้
เดินมา
นี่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 
กระโดด แล้ว
desert warp มามันก็จะ warp มา
ก็จะได้ unlock แล้วก็จะได้ unlock
แล้วเราต้องโดด obby นิดนึงตรงนี้ โอเค
ใช่ obby
แล้วก็ตามหนูมา ข้างในปราสาท เห็นไหม ข้างในปราสาท นี่เดินเข้ามาเลย
มาเดี๋ยวเข้าไปเลยอุ้ยสวยอ่ะ
จะไปทางซ้ายทางขวาทางไหนก็ได้
แล้วเราก็ไปเอาตัวราชา
นี่ มันชื่อว่าอะไรนะ
โอ้อะไรเนี่ย
มันชื่อว่า King Stickman
King Stickman
โอเค King Stickman จริงด้วย
เป็น easy
Easy ใช่เพราะเขานั่งให้เราหยิบเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
ดีมาก
แล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อนอ่ะ
มันจะมีตัว stickman ตัวเล็กๆอยู่ ไอ้อยู่จะมีตัว stickman ที่แบบอยู่ตรงนี่มาที่ stickman ตรงนี้
หืม ทำไมตะบองเพชรนี้มันคนละสีกันนะ
ไม่ใช่มันต้อง
มันเป็น puzzle ที่ยากมากหนูนึกไม่ออก
ใช่เอ้ากด
อุ้ย
exit ไปตรง exit
กระโดดตรงคำว่า exit เพราะตรงนั้นมันคือ
ใช่
obby ยากไม่น่าจะกระโดดได้หรอก
แล้ว เราก็มาตรงนี้เนี่ยมาตรงนี้
นี่ มานี่ก่อน
มันจะมีตัวที่แบบร้อนเกินใช่มันร้อน
Stickman ที่เหลว
หืม
เกิน มันร้อนมากเลย
Melting Stickman ใช่
นี่เลยใช่มันแบบ
นี่
Stickman หลอมละลาย
ถ้าใครอยากได้ Stickman ตัวนี้เราต้องเข้ามาที่เดิมตรงนี้ที่เมื่อกี้ที่เข้ามา นี่เห็นไหม จะเป็น Stickman จมทราย ลองขยายหน้าจอ
No Spin Zone
อยู่ข้างล่างหนูอะขยายห่น้าจอ
ใช
แล้วก็มองเข้าไปข้างใต้เนี่ย ไม่แบบทำให้หน้าจอเป็นเหมือนหนูเนี่ย แล้วก็ขยายมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย แต่ต้องกระโดดให้โดนนะ
อ๋อเห็นแล้ว อยู่ข้างล่างนี้ แล้วจะโดนยังไงล่ะเนี่ย
นี่ไงได้แล้ว
หนูโดนละแค่ตกลงมาตายใกล้ๆมันอะ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่เดี๋ยวก็ได้
จะลองดู
นั่นไง
ได้ละ
โอเคได้แล้ว
โอเค แล้วก็กด exit เลย เพราะตรงนี้ปาไม่น่าจะกระโดดได้หรอก ไม่
ยาก
ได้ obby น้อย
โหมันยากนะเนี่ย
แต่หนูได้นะ
โอเค
ไม่ใช่เป็นอีกอันนึงไม่ใช่อัน
เดี๋ยว
88 RA คืออะไรเนี่ย
นั้น อะไรไม่รู้ลองไปดู
มันเป็นคำใบ้ที่ยากมาก หนูก็ยังนึกไม่ออกเลยจนถึงขณะนี้ นี่ เรากระโดด obby ตรงนี้ มา นี่ อันนี้
ไหนพี่แอฟซี่อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เรากระโดดมาแล้วมันก็จะมีตัวว่ายน้ำอยู่ตัวหนึ่ง
นี่
ตัวที่ว่ายน้ำ
เป็นตัวที่ว่ายน้ำ
ไปจมน้ำเราต้องยอมตายทีหนึ่งยอมเสียสละชีวิตเพื่อจะได้ตัวนี้
กระโดดไปหามัน เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ในน้ำ
ตัวจมน้ำเหรอ
มันอยู่ในน้ำ
ใช่แล้วก็ตุ๊บไปแล้วก็จะได้
กระโดดไปหามันแล้วก็ได้เลย กระโดดให้มันตรงๆมันเลย
โอเค
นั่นไง
Swimming
easy
Stickman
เดินตามหนูมาอีกทีหนึ่งเอ้ยมันจะมีตัวไม้มันจะมีตัวเล็กๆตรงนั้นดิ
โหแป๊บๆได้ 24 ตัวแล้วว่า
ใช่
เร็วมากเลย
นี่ตามหนูมาก่อน
เด็กๆช่วยกันหาดีนะเนี่ยโอ้โห
ใช่
ได้ตั้ง24ตัว
ใช่
จำได้มันจะมีอยู่ตรงนี้
อันนี้คือเราไม่ได้ไปดู
ที่ขุด
คนอื่นเราหาเอง
โอ้ย
เอาที่ขุดมา
<laughs> มีขายของด้วยแฮะ
มีที่ขุด มีที่ขุด
ใช่มีที่ขุด
เออ
เขาบอกว่า the owner is on break right now
ได้ไงแล้วก็ไปขุด
Break right now
นี่เราเข้ามาข้างหลัง ข้างหลังมันเข้าได้
เจ้าของเขาไปพัก <laughs> เขากำลังพักเบรก เราก็เลยเข้ามาได้ เข้าไปข้างในเจออะไรบ้าง
นี่เข้าไปข้างในมันจะเจอกับที่ขุด
ใช่เก็บเลยติ้งนี่มันก็จะ
เนี่ย
อ๋อ
ขึ้น
ไหนที่ขุด
เก็บเลย
เดินเข้าไป
อ๋อ
นั่นแหละ
หามันเลย
ดึงเข้าไป
โอเคได้ละ
แล้วเราก็มาตรงนี้เพื่อที่จะขุดมัน แต่ตรงนี้ต้อง obby นิดหน่อยนะคือหรือเราจะเดินอย่างนี้ก็ได้ นี่
นี่เดินอย่างนี้ง่ายกว่า
ขุดเหรอ ไม่เห็นมีที่ขุดติดมือมาเลยอ่ะ
ขุด
อ๋อ มันตามมาแล้ว
ใช่น่ะ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ
ตรงนั้นแหละ เราจะขุดได้ตรงพื้นเนี่ย
แล้วก็จะได้นี้
นี่ เราก็จะได้ stickman ตัวนี้
โอเค Invisible Stickman
stickman ที่หายตัวได้
Stickman ที่
ที่หา
ล่องหน
ใช่
อ่าฮะ เดี๋ยวหนูพาไปหา cactus stickman แล้วก็ stickman ที่ขี่อูฐนะ
ใช่
หืม <laughs> Stickman ขี่อูฐ
ใช่ ใช่ ตอนแรกก็นึกว่าจะ ไม่เจอซะละ นี่ไง
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองสำรวจกันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ไหน อันไหนคะ ที่ว่าเป็น Stickman ขี่อูฐ
เค็กตัสเดี๋ยวหาเค้กตัสตัวนี้ก่อน เนี่ยกระโดดเข้าหาเค้กตัสตัวนี้
กระโดดเลยเหรอ
ได้เลย
อุ้ย ได้จริงๆด้วย Cactus Stickman
ได้กี่ตัวแล้ว
โอเค ได้ทั้งหมดก็ 26 ตัว
หาได้เยอะมากเลยอ่ะ
โอเคนะคะ พี่ Mapsy พี่โมเซ่ พี่โมเซ่อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ตรงนี้
อ่ะแล้วตัวนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้คือใคร
มันแบบต้องแก้
ยาก
puzzle ของมันถึงจะได้มันอ่ะ มันยากมากอ่ะตัวเนี้ย หนูก็ยังแก้นึกไม่ออกเลยว่า puzzle มันคือหาได้จากตรงไหน
อ๋อ โอเค แล้วพี่โมเซ่อยู่ไหน
กำลังเดินไปอยู่ นี่
แล้วขี่อูฐอยู่ตรงไหนคะ พี่ Mapsy
คิวอยู่ตรงนี้หาง่ายเลย
ใกล้ใกล้ใกล้ๆกับตัว
เดี๋ยวนะ นี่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  เข้ามาข้างใน
เข้าไปได้เลยเหรอ
เข้าได้เลยค่ะ
อ๋อ โอเค คาเมล
เยี่ยม
ขี่อูฐจริงๆด้วย ไหนพี่โมเซ่อยู่ไหนครับ
ตัวนี้ด้านไหน
โอเค ก็วันนี้เรามาตามหา Stickman นะครับ ได้ทั้งหมดไป 27 ตัว ยังขาดอีกนะครับ ประมาณกี่ตัวเอ่ย พี่ Mapsy พี่โมเซ่
เยอะเยอะอะไรนะ
56 ตัว ยังขาดอีก 56 ตัวนะครับ
อ่าฮะ เยอะมาก
ก็แป๊บนี้พี่โมเซ่ พี่ Mapsy ก็ช่วยกันหานะครับ ยังไงก็เพื่อนๆ ถ้ายังไง ถ้าอยากจะมาค้นหาเหมือนเราก็เข้ามาได้นะครับ ในเกมนี้นะครับ สนุกมากเลย เกมชื่ออะไรนะครับ พี่ Mapsy พี่โมเซ่
เกมชื่อ Find The
ติ๊กแมน
Stickman
Find the Stickman โอเค
พิมพ์แค่นี้ก็ขึ้นแล้วแหละ
นั่นแหละ ใช่ มาเจอเราก็อย่าลืมทักทายเราด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปที่2ให้อีกทีนึงนะครับ ดูว่าเราจะหากันได้ถึงอีกกี่ตัวนะครับ เพราะว่ามันบางตัวหรือว่าอีกหลายๆตัวที่ยังไม่เจอเนี่ย มันต้องแก้ puzzle อย่างที่พี่ Mapsy พูดนะครับ แล้วก็ต้องรู้รหัสอะไรหลายๆอย่าง มันค่อนข้างยากครับ
อือฮึ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม
อืม
Mamo Channel นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
วับมากะว่าจะวับ
วันนี้ผมพี่ Mapsy แล้วก็พี่โมเซ่ลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมนะครับ เจอเราใน Roblox อย่าลืมทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ